สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter กับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ เหตุการณ์น้ำมันรั่วครั้งใหญ่กลางทะเลระยองเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมายังคงอยู่ในความทรงจำของชาวจังหวัดระยองนะคะ เพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นสร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศใต้ท้องทะเล วิถีชีวิตของผู้คนและชุมชนริมฝั่งค่ะล่าสุดวันนี้ศาลแพ่งจังหวัดระยองนัดไกล่เกลี่ยคู่ความ แต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้ข้อยุติสำหรับเรื่องนี้นะคะ โดยมีการนัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งเป็นครั้งที่สามในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน หลังจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนที่จังหวัดระยอง ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองแล้ว ที่ศาลแพ่งจังหวัดระยอง นัดไกล่เกลี่ยระหว่างคู่ความ ขณะที่ผลการไกล่เกลี่ยยังไม่ได้ข้อยุติ เนื่องจากชาวบ้านยังมีข้อกังวลต่อแผนฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ที่ยังขาดความชัดเจน ศาลจึงนัดไกล่เกลี่ยครั้งต่อไปในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
เอาเป็นว่าเอาแผนเราเนี่ยไปเสนอ คือให้ให้ปตทเนี่ยเขาไปพิจารณาดูก่อน ว่าเขาเห็นด้วยกับกรอบเราไหม ถ้าเขาเห็นด้วยกับกรอบเราก็มาคุยกันว่า แล้วเราจะตั้งคณะทำงานศึกษาฟื้นฟูยังไง
หลังจากการไกล่เกลี่ยช่วงเช้าที่ผ่านมา ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบได้นัดรวมตัวกันที่วัดปากน้ำจังหวัดระยอง เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับแผนการฟื้นฟู และเน้นย้ำจุดยืนให้เกิดกระบวนการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล ก่อนการชดเชยเยียวยาค่าเสียหาย
ท่านดูสลายผลน้ำมันน่ะเต็มปั๊มไปหมดเนี่ย
คือแนวทางเราในในต่อไปข้างหน้า เราจะต้องคณะตั้งคณะกรรมการ และคณะทำงานโดยภาคประชาชนร่วมกับทนาย รวมกับนักวิชาการ เราต้องเป็นคนระบุทั้งหมด เพราะวันนี้เราเป็นผู้มีผลกระทบ จะให้คนอื่นมาระบุแทน นักวิชาการหรือเครือข่ายหรือผู้ที่ทำผิดมันไม่ได้แล้ว
เราไม่ตกลง เพราะสิ่งที่เขาทำคือเขามีนักวิชาการวิชาการแบบคล้ายๆว่าขีดเส้นให้เราเดินไปตามทางเขานะ คือ เราจะทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาขีดเส้นถ้าเราไปรวมกับเขาเราเขาก็ขีดเส้นให้เราเดิน
ห่างออกไปจากชายฝั่งปรากฏพบก้อนน้ำมันดิบบริเวณชายหาดเป็นระลอก ทำให้ชาวบ้านบางส่วนไม่มั่นใจนักว่าการฟื้นฟูทะเลจะทำได้สำเร็จในช่วงระยะเวลาอันใกล้
ตั้งแต่ หาดพลาครับ ถึงแหลมแม่พิมพ์อะ แล้วมันจะขึ้นทุกครั้งที่จะเกิดลมอะ ที่ว่ากำลังจะเกิดมีลมแรงๆขึ้นมาทิ้งก็จะขึ้นมา
จริงๆทิศทางของคดีเนี่ยมันควรจะต้องมองในคือมันควรจะต้องมองเรื่องการฟื้นฟูเป็นหลักก่อน ต้องมาคิดกันว่า มันต้อง คือทุกส่วนน่ะทุกภาคส่วนน่ะต้อง มีความจริงใจในการที่จะคิดเรื่องฟื้นฟู จริงๆไม่ใช่เพียงแค่ เท่าที่เราฟังวันนี้ออกมาเป็นแบบว่าดูเหมือนทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลีนหมดแล้วสะอาดไม่ต้องไปดูอะไรแล้วซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จบ เพราะว่าสิ่งที่ตอนนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบก็คือ ปลามันยังไม่กลับมาเลยชาวประมงยังเดือดร้อนอยู่
แม้ว่าการไกล่เกลี่ยในครั้งนี้จะไม่บรรลุผล แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมทางทะเล
น้ำมันเยอะเลยอ่ะ
ต้องเร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
เวลาวันนี้คือหาด
ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำมันรั่ว
น้ำดินกับหาด ต่อกับหาดพยูนนะครับ ขยะเยอะมากนะครับ
จุดยืนสำคัญของชาวบ้านคือการกำหนดให้มีแผนฟื้นฟูทรัพยากรใต้ท้องทะเล ก่อนที่จะมีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาค่าเสียหายนะคะ ซึ่งนี่ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เห็นถึงสิทธิชุมชน และการรักษาทรัพยากรธรรมชาติของส่วนรวมค่ะเพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวของคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ กลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ